ลูกเกิดที่อำเภอชุมพวง จังหวัด นครราชสีมาบ้านเอง ปัจจุบันได้ทำธุรกิจส่วนตัว My Way เปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ที่กรุงเทพ ลูกมีบุตรสองคนเป็นชายทั้งคู่ ได้เข้าวัดมาสร้างบารมีตั้งแต่ปีพศพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าจนถึงปัจจุบันนี้ ลูกตั้งความปรารถนาไว้ว่าจะไม่ยอมให้ตกบุญเลยแม้สักบุญเดียว ลูกกราบขอความเมตตาพระเดชคุณครูไม่ใหญ่ฝันในฝันเรื่องของลูก ดังนี้ค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นคนขยันขันแข็ง ในการหาเลี้ยงครอบครัว มีอาชีพค้าขายและรับจ้างทั่วไป คุณพ่อชอบสูบบุหรี่มาก สูบจนนิ้วที่คีบบุหรี่เหลือง แล้วก็ชอบรับอาสางานบุญงานแต่งงานต่างๆในการ
ฆ่าเพชฌฆาต
ฆ่าหมูในงานต่างๆ
เออ
เช่นงานแต่งและงานบวช ขณะที่ลูกอายุได้เก้าขวบ วันหนึ่งมีญาติใกล้ชิดฝ่ายภรรยาของคุณลุงมาว่าจ้างให้ติดรถไปเป็นเพื่อน เพื่อเอาของไปส่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี พอไปถึงสระบุรีท่านก็ได้ไปเสียชีวิตที่นั่น คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าพ่อถูกตีด้วยด้ามปืนเรื่องขัดผลประโยชน์ หมอที่โรงพยาบาลบอกว่าก่อนตาย คุณพ่อได้พูดฝากหมอเอาไว้ว่า มึงฆ่ากู แล้วคุณพ่อก็เสียชีวิตไปเมื่ออายุสามสิบเจ็ดปี ตัวลูกเองตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ก็ต้องเริ่มหาเลี้ยงครอบครัว ตอนเช้าตื่นในเช้าจากบ้าน ไปหากับข้าว อืม <laughs> เช่น ผัก ปลา หน่อไม้ <laughs> เห็ด เรียกว่าเจออะไรเนี่ยเอาหมดเลย <laughs> ที่ <laughs> กินได้ กินข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียน <laughs> พอกลับจากโรงเรียนทำไง
มากับข้าวอีก
<laughs> ถูกต้อง แวะลงหนอง จับปลา จับได้แล้วก็เอาเชือกร้อยตรงเหงือกปลา อืม นำกลับบ้านไปทำกับข้าว ทุกวันเลย ตั้งแต่เล็กจนโต <laughs> สมกับเป็นแม่บ้านคือวอร์มๆไว้ก่อนเนี่ย วันไหนไม่ได้เรียนหนังสือก็จะไปรับจ้างเกี่ยวข้าว โอ้ขุดดิน ถมถนน <laughs> ตัวเล็กๆก็ช่วยได้นี่ <laughs> <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวขายน้ำแข็งใส ดูเหมือนลูกจะเป็นคนขยัน แต่เวลาเรียนหนังสือ <laughs> อืมลูกไม่ขยันเลย เพราะลูกไม่ชอบเรียน จะใช้มารยาแกล้งป่วย บางทีก็ฉีกเสื้อที่มันขาดอยู่แล้วให้ขาดมากกว่าเดิม จนใส่ไม่ได้ เห็นไหม <laughs> มีพลังเหลือเฟือเนี่ย <laughs> ลูกได้เรียนกระทั่งจบป หก แต่อ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้เลย แต่จะเก่งวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่าต้องทำมาค้าขายกันตั้งแต่เด็ก คำนวณและวิชาวาดเขียน ได้วิชาเหล่านี้มาช่วยเสริมจึงจบมาได้ พอลูกอายุสิบสี่ปีก็ได้เข้ากรุงเทพ ไปทำงานเป็นแม่บ้าน อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนี่วอร์มมาหลายปีวอร์มมาเจ็ดปีตั้งแต่เจ็ดขวบ ทำอยู่หนึ่งปีก็เปลี่ยนไปทำงานเย็บเสื้อผ้าที่บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วก็เรียนวิชาชีพการออกแบบเสื้อผ้าเป็นดีไซเนอร์ ควบคู่ไปด้วยจนจบอืม จากนั้นก็ย้ายไปทำงาน เป็นดีไซเนอร์หรือเปล่า เย็บผ้าไหมที่เชียงใหม่ จากโคราชบ้านเองไปเชียงใหม่แล้ว ลูกก็ไปพบเทพบุตรที่ตรงนั้น เทพบุตรที่เชียงใหม่ เรายังคบกันเป็นเพื่อน หลังจากหนึ่งปีผ่านไป อืม เชียงใหม่หลังจากหนึ่งปีผ่านไป เป็นแฟนเลย ทางบริษัทก็ส่งลูกไปทำงานที่ภูเก็ต <laughs> พลากจากกัน ไปอยู่ภูเก็ต สองปี จากเหนือไปใต้ ช่วงที่อยู่ภูเก็ตนี้ลูกก็ได้ ไปคบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขานับถือคริสต์ แต่ตอนนั้นลูกก็ไม่ได้นับถือตามเขา พอครบสองปีเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ผู้ชายคนที่พบที่ภูเก็ตก็ตามมาคบกับลูกต่อ เขาพาลูกไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เลย เป็นเวลาห้าปี แล้ววันหนึ่งลูกก็ได้พบกับเทพบุตร เชียงใหม่ ที่ป้ายรถเมล์โดยบังเอิญอืม พบกันครั้งนี้เขาหล่อขึ้น หล่อขึ้นกว่าเดิม ลูกจึง ส่งยิ้ม และเราก็คุยกันต่อ คุยกันแล้วก็คบกันถึงหกเดือน พอถึงหกเดือนเข้าเท่านั้นแหละ เขาก็เปิดประตูใจของลูกได้ แล้วก็ขอแต่งงาน เนื่องจากเขาเป็นคนนิสัยดี ลูกจึงยอมแต่งงานด้วย แต่ว่าก่อนแต่งงาน ลูกสารภาพกับเขาว่า คุณ ฉันเขียนหนังสือไม่เป็นหรอกนะ เธอจะรับฉันได้ไหมล่ะ เพราะการที่อ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้นะมันเป็นปมด้อยทีเดียวนะ ไม่อยากให้ใครเนี่ยเข้ามาดูถูก ว่าเธอเลือก คนอย่างฉันมาเนี่ย เทพบุตรว่าไง
ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา
ก็ให้กำลังใจเธอว่า คนเราโอกาสไม่เหมือนกัน อืม เธอน่ะอยู่ต่างจังหวัด ฉันน่ะอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพน่ะมันจำเป็นต้องเรียน อืม เหตุผลสวยงามเหลือเกิน เธออยู่ต่างจังหวัดไม่จำเป็น ฉันเรียนแทนเธอแล้ว เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเธอลองเขียนคำว่าอธิษฐานสิ อืม ก็บอกลูกว่าลองเขียนคำว่าอธิษฐานสิ ลูกก็บอกว่าเขียนไม่ถูก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนคุณ แล้วก็บรรจงจับมือเธอเขียน แล้วก็ในสุดลูกก็เขียนได้ ลูกจึงเกิดความประทับใจเขาตรงจุดนี้ อืม โอ้โห โรแมนติกอะไรจะขนาดนั้นนะ ในช่วงหกเดือนที่คบกันอยู่ ลูก ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ เขาก็ไม่ขัด แต่พอแต่งงานแล้ววันรุ่งขึ้น ไม่ยอมให้ลูกไปโบสถ์อีกเลย แต่เขาพาไปอีกแห่งหนึ่ง พาไปวัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้เธอเลือก ว่าเอาวัดไหน อ่า สามหมื่นกว่าวัดเธอไปเลือกเอาเลย แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไปโบสถ์อีกเด็ดขาด เพราะว่าฉันหาโบสถ์ให้เธอแล้ว และพาลูกไปถามพระทุกวัด ที่ไปว่า ถ้านับถือคริสต์แล้วเปลี่ยนใจมานับถือพุทธจะบาปไหม จะเป็นการผิดสัจจะไหม เพราะได้สัญญากับพระเจ้าแล้ว ว่าจะนับถือท่านตลอดไป ก็ได้คำตอบเหมือนกันว่าไม่บาป และความจริงก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้บาปอะไร ลูกจึงหันมานับถือพุทธศาสนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่ไหมจ๊ะ หลังจากลูกแต่งงานได้หนึ่งปีแล้วก็ยังไม่มีบุตร ลูกจึงได้ไปอธิษฐานกับหลวงปู่สดที่วัดปากน้ำ ตอนนั้นลูกยังไม่รู้จักวัดพระธรรมกาย ลูกก็อธิษฐานมาขอลูกศิษย์เก่งๆหลวงปู่ มาเกิดกับลูกสักคนหนึ่ง เออเข้าท่าดี <laughs> จากนั้นลูกก็ตั้งท้องเลย คลอดออกมาเป็นผู้ชาย ได้เป็นลูกชายคนโตของลูก แต่ลูกคนนี้อาการแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือ ตอนอายุได้ประมาณ สองสาม ขวบ เมื่อวันหนึ่งลูกพาเขานั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำธุระ ขากลับ เขาหลับจะลืมนะ สองสาม ขวบนะจ๊ะ เขาหลับบนรถมอเตอร์ไซค์พอมาถึงบ้านลูกก็อุ้มเขามานอนในบ้าน แล้วอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้น ละเมอแล้วก็พูดว่า กลัวแล้ว ละเมอว่ากลัวแล้ว แล้วก็ยกมือไหว้พนมมืออยู่อย่างนั้น ดูท่าทางเขาหวาดกลัวมากลูกก็จับตัวเขาก็อยากให้ตื่น แล้วถามว่ากลัวอะไร เขามองหน้าลูกแล้วก็ทำท่ากลัวมาก จนเขาไม่กล้ามองอีกได้แต่เอาหน้าซบลงกับอกแม่แล้วก็กอดแม่ไว้แน่น สองสามขวบนะจ๊ะ เป็นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนจนใครที่เห็นอาการของลูกชายแล้ว <laughs> ต่างก็
เป็น ปีข้าว
กลัวก็ไปตามๆกัน จะเป็นอย่างนี้มาตลอดหลายปี จนกระทั่งได้สร้างพระธรรมกายจำตัวแล้วได้พระของขวัญมาคล้องคอจึงหาย ถ้าไม่มีพระของขวัญก็จะละเมออีก จนปัจจุบันนี้อายุได้เก้าขวบ หลังจากลาสิกขาจากการบวชรุ่นยุวธรรมทายาทแล้วยังไม่เคยละเมออีกเลย แม้ไม่ได้คล้องพระของขวัญ ลูกชายคนที่สองลูก ตอนท้องลูกก็ได้ไปอธิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ว่า คนแรกว่าเอาเก่งๆมา อ่ะคนนี้แม่จะอธิษฐานว่าไงอ่ะ
รวยๆมา
รวยรวยถูกต้องจ้ะเอ๊ะทำไมเก่งยังเลย เพราะได้คนเก่งมาแล้วนี่ ถ้าจะมาเกิดก็มาแต่แม่ไม่มีสมบัติให้นะ ถ้ามาเกิดก็ให้เอาสมบัติมาด้วยอืม ยอดคุณแม่เลยเนี่ย เข้าใจอธิษฐานดีอย่างเลยเนี่ย ตั้งแต่ลูกคนนี้เกิดมาฐานะก็ดีขึ้นเรื่อยมาเลยปัจจุบันลูกชายอายุห้าขวบ รวยมาได้ห้าปีแล้ว นี่ ฐานะดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย หลานชายลูกเป็นคนนิสัยดีไม่เกเร ได้สร้างพระธรรมกายจำตัวด้วยตัวเองไว้ประมาณปีสองห้าสี่สอง ต่อมาก็ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มขาหักนี่หลานชายนะจ๊ะ วันรับของที่ระลึกพระมหาสิริราชธาตุก็ยังได้ใส่เฝือกมารับด้วยตัวเองที่วัด อีกหนึ่งปีต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าสี่สาม เพื่อนก็ได้ชวนกันไปดูการแข่งรถที่ถนนเกียรติกาย เพิ่งไปครั้งแรกบริเวณนั้นเป็นค่ายทหาร ค่ายทหาร อยู่ดีๆลูกปืนไม่ทราบมาจากไหน พุ่งใส่ขมับขวาทะลุสมอง ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา ช่วงที่ยังอยู่ในโรงพยาบาล ญาติได้ไปหาแม่ชีท่านหนึ่งดูให้ แม่ชีบอกว่า ที่จริงแล้วนะเขาหมดอายุขัยตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มีบุญอะไรบางอย่างจึงทำให้เขามาอยู่มาได้อีกหนึ่งปี คุณตาลูกท่านอายุเก้าสิบแปดปีรักในการทำบุญมากมักจะหลงลูก หลงลุกหุงข้าวเพื่อตักบาตรทั้งคืน เออก็ท่าดี <laughs> พอท่านตื่นขึ้นมาก็จะลุกมาดูที่หม้อข้าว ถ้าไม่เห็นข้าวในหม้อก็จะปลุกลูกๆให้ตื่นมาหุงข้าว ลูกหลานจึงหาวิธีแก้ปัญหาโดยการ เสียบปลั๊กหุงข้าวไว้ตอนก่อนนอนทุกคืน พอคุณตาตื่นมาตีหนึ่งตีสองหรือตอนไหนก็แล้วแต่ เปิดดูเห็นข้าวในหม้อก็จะไม่เรียก ทำให้ลูกหลานนอนหลับเป็นสุข ปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่เก้าสิบแปดปีแล้ว คำถามคุณพ่อของลูกเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ทำไมท่านยังพูดก่อนตายว่า มึงฆ่ากู บุพกรรมอะไรจึงมาตายอย่างนี้ ผูกเวรกันมาอย่างไรหรือไม่ คุณพ่อตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้หรือไม่ ตอนเป็นเด็กทำไมลูกจึงยากจน นี่เราเรียนมาหลายเคสแล้วนะจ๊ะ ต้องต่อสู้ดิ้นรนในการหาเลี้ยงครอบครัว แต่ปัจจุบันมีฐานะพอตั้งตัวได้เพราะบุญใดส่งผลคะ ทำไมตอนเด็กลูกจึงชอบการพนัน เคยเล่นไฮโลจนเป็นลม กลายเป็นอากาศธาตุไปเลย แล้วทั้งที่มีโอกาสเรียนหนังสือแต่ทำไมจึงเรียนไม่รู้เรื่องเลย ทำไมลูกจึงได้ไปนับถือคริสต์อยู่ถึงห้าปี และได้สามีเป็นกัลยาณมิตรจึงได้หันมานับถือพุทธอีกครั้ง แล้วทำไมเขาจึงให้ลูกเขียนคำว่าอธิษฐานคะ อืม ลูกและสามีเคยทำบุญกันมาอย่างไร ลูกชายคนโตของลูกเขาเป็นใครมาเกิด ทำไมจึงมีอาการนอนละเมอหวาดกลัวมาตลอดหลายปี เขาเห็นอะไรคะ ด้วยเหตุใดเมื่อแขวนพระมหาสิริราชธาตุ และบวชอยู่วัดธรรมทายาทแล้วจึงหายละเมอ ลูกชายคนเล็กเป็นใครมาเกิด ทำไมพอเกิดมาฐานะครอบครัวก็ดีขึ้น เพราะบุญของลูกชายคนเล็กหรือเป็นเพราะบุญของตัวลูกตามมาส่งผลด้วยคะ หลานชายลูกเขาตายด้วยสาเหตุใด ตายในลักษณะใดคะ เพราะคำให้การของคนที่เห็นเหตุการณ์ไม่เหมือนกันเลยสักคน ใครเป็นคนยิง เขาได้หมดอายุขัยตั้งแต่ปีสี่สองแต่อยู่มาได้หนึ่งปีเพราะบุญสร้างพระจริงไหมคะตามที่แม่ชีบอก เขาตายแล้วไปไหน หลังตายแล้วรู้สึกอย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ คุณตาท่านทำบุญอะไรมาคะจึงมีอายุยืนและใจผูกพันกับบุญตักบาตรตลอดคะ ลูกมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะไปซื้อบ้านแต่ตั้งใจนำมาทำบุญกฐินรายวัน ลูกจะได้อานิสงส์อย่างไรบ้างคะ ลูกลูกสามีและลูกทั้งสองทราบบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ คุณพ่อเสียชีวิตด้วยการถูกฆาตกรรมเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัว และมีจิตใจเครียดแค้นผู้ที่กระทำร้าย จึงได้พูดว่ามึงฆ่ากู ตอนการตายมีวิบากกรรมในอดีตที่คบคนพาลและเคยเป็นนักเลงได้ฆ่าเขาไว้ เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้นน่ะพ่อน่ะเป็นนักเลง ได้รับจ้างทำร้ายคนฆ่าคนและขู่กรรโชกคนเป็นจำนวนหลายคน และหนึ่งในคู่เวรที่ถูกทำร้ายได้ผูกเวรกันมาเมื่อมาเจอกันชาตินี้กรรมยังบันดาลให้ถูกกระทำบ้าง พ่อตายด้วยจิตเศร้าหมองมากคตินิมิตดำมืดจึงต้องไปอยู่ในมหานรกขุมหนึ่ง กำลังโดนนายนิริบาลฆ่าชำแหละร่างกายเหมือนหมูที่ถูกฆ่าชำแหละ ทุกข์ทรมานมากบุญที่อุทิศไปให้ก็ไปคอยอยู่ที่ ยมโลกจ้า ตอนเด็กลูกยากจนต้องดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัวแต่ต่อมาก็มีฐานะตั้งตัวได้เพราะบุญที่ทำไว้ในอดีตส่งผลช้า เนื่องจากตอนก่อนทำบุญก็ทำไปอย่างนั้นเองเมื่อเขามาชวนทำบุญ กำลังทำบุญก็อยู่เอ่อกำลังทำบุญอยู่ก็มีปิติบ้างแต่หลังจากทำบุญแล้วจึงมีปิติเต็มที่ ดังนั้นจึงทำให้กรรมแห่งความตระหนี่ส่งผลก่อนและบุญที่ปิติส่งผลตามมาทีหลัง ซึ่งก็เป็นบุญที่ทำไว้กับหมู่คณะนั่นเอง ตอนเป็นเด็กชอบเล่นการพนันและเล่นไฮโลจนเป็นลม เพราะในอดีตที่เคยไปคบคนพาลแล้วก็ติดการพนันผังนี้ติดตัวมาจ้ะ ส่วนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือเพราะขาดบุญที่ส่งเสริมการศึกษาและเข้าใกล้บัณฑิตนักปราชญ์ ลูกได้ไปนับถือศาสนาคริสต์อยู่ถึงห้าปี เพราะในอดีตภายหลังจากคบคนพาลแล้วก็มาพบกัลยาณมิตร ซึ่งได้พามาทำบุญกับหมู่คณะระยะหนึ่ง ต่อมามีเหตุกระทบกระทั่งกันกับบางคนในหมู่คณะด้วยความโกรธ จึงออกจากหมู่คณะไป แล้วไปนับถือความเชื่ออื่น โดยบาปกรรมนี้ยังทำให้ลูกต้องหลุดออกจากหมู่คณะไปแล้วก็ไปนับถือศาสนาอื่น ต่อมาในชาตินั้นก็ได้กัลยาณมิตรไปตามกลับเข้ามาในหมู่คณะอีก กัลยาณมิตรท่านนั้นก็คือสามีของลูกในชาตินี้นั่นเอง และในชาตินั้นก็เป็นคู่บุญกันได้อธิษฐานจิตให้ได้มาสร้างบุญร่วมกันอีกดังนั้นชาตินี้ จึงมาเจอกันและก็มีโอกาสมาสร้างบุญร่วมกันอีก ลูกชายคนโตต้องนอนละเมอหวาดกลัวมาหลายปีเพราะมีกรรมในอดีตที่เคยขู่หยอกเด็ก เริ่มมีว่าชาติหนึ่งตอนเป็นเด็กวัยรุ่นมีนิสัยชอบขู่และแกล้งเด็กด้วยความสนุก แต่ก็ทำให้เด็กหวาดผวา โดยวิบากกรรมนี้จึงทำให้ฝันร้ายและนอนละเมอหวาดกลัว แต่ไม่มีใครมาทำร้ายจริงๆจ้า ลูกชายคนโตเป็นผู้มีบุญสายหลวงปู่มาเกิด ต่อมา เมื่อแขวนพระมหาสิริราชธาตุ และได้บวชเป็นยุวธรรมทายาทแล้วหายละเมอ เพราะบุญเก่าที่เคยสร้างมากับหมู่คณะและบุญที่บวชกับอานุภาพพระมหาสิริราชธาตุ ได้ช่องจึงไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าว จึงหายได้จ้า ลูกชายคนเล็กก็เป็นผู้มีบุญเชื้อสายธรรมกายมาเกิด กอบกับบุญเก่าของลูกที่ทำมาประจวบเหมาะกันจึงทำให้เมื่อเขามาเกิดแล้วฐานะทางบ้านก็ดีขึ้นมาตามลำดับ หลานชายลูกตายเพราะถูกฆาตกรรมจากผู้ที่ทดลองยิงปืน โดยโดนลูกหลงด้วยวิบากกรรมในอดีตที่ล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาตามมาส่งผล โดยก่อนตายสัตว์ที่ถูกล่าตัวนั้นได้ผูกอาฆาตเอาไว้ และเมื่อมาเจอกันในชาตินี้ตามวงจรวัฏฏะ กรรมกรรมดาเขาทดลองยิงปืนและลูกหลงก็มาโดนเองโดยวิบากกรรมดังกล่าว ที่แม่ชีท่านหนึ่งบอกว่า หลานชายหมดอายุไขได้หนึ่งปีแล้ว แต่มีบุญบางอย่างช่วยไว้นั้นก็เป็นเรื่องจริงซึ่งก็คือบุญที่เกิดจากการ สร้างพระนั่นเอง ตายแล้วช่วงแรกก็วนเวียนอยู่เพราะตายอย่างไม่ทันตั้งตัว ต่อมาบุญส่งผลยังได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมจ้า คุณตาอายุยืนเพราะได้ทำบุญตักบาตรพระในปัจจุบันเป็นหลัก การให้อาหารก็คือการให้อายุแก่ผู้รับนั่นเอง ในบุญนี้จึงทำให้ได้รับความมีอายุยืนตอบแทน ลูกเป็นเงินก้อนหนึ่งที่ตั้งใจจะไปซื้อบ้านแต่ตัดสินใจ จะเอามาทำบุญกฐินรายวันนั้นก็เป็นบุญที่มีอานิสงส์ใหญ่เพราะเป็นบุญที่ทำได้ยาก ทำได้ยาก บุญนี้ก็จะดลบันดาลให้มีสมบัติใหญ่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผังจรก็จะถูกรื้อไปทุกภพทุกชาติ สมบัติใหญ่ก็จะมีทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติเป็นต้น ลูกสามีและลูกชายทั้งสองคนก็เป็นครอบครัวธรรมกาย โดยเฉพาะลูกกับสามีก็เป็นคู่บุญกันมาส่วนลูกชายก็มีบุญที่จะบวชได้ให้ประคับประคองให้ดี ให้ลูกและครอบครัวสั่งสมบุญทุกบุญให้เต็มกำลังอย่าให้ตกบุญเลย แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า